เอาเรื่องนี้อาฟุกุโอกะละกัน ก็อยากจะมาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันพยายามมาโดยตลอด ก็แบบว่าเห็นตั้งแต่วันที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองหรือยัง ใกล้สิบสองแล้วแหละ วันนี้วันที่เท่าไหร่ทุกคน สิบเอ็ด พรุ่งนี้สิบสอง โหเหลือเวลาแบบนิดนึง <laughs> ขอบคุณนะ พูดไม่ออกเลยเพราะว่าแล้วจริงๆอะ <laughs> เออเหมือนที่บอกว่าเราก็จดบันทึกไว้ตั้งแต่วันแรกว่ามีความรู้สึกอะไรบ้างใช่ไหม แต่ก็มีแบบมีแบบมีความหวังบ้าง มีท้อบ้าง ก็แบบมีสลับกันไปเรื่อยๆ แต่ว่าทุกคนพยายามหนูก็จะพยายามเหมือนกัน แล้วก็เคยได้ยินว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าเราที่เป็นเป้าหมายของเขา เราหมดความหวังเขาก็จะไม่มีแรง เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามมีแรงอยู่เสมอนะคะ แล้วก็รู้ไหมที่เวลาที่หมดความหวังไป <laughs> ทุกคนทำให้มีแรงขึ้นมาได้จริงๆ แต่ว่าเวลาที่เข้าไปดูก็เห็นว่าเราก็ไม่ได้สู้คนเดียว เราก็ไม่ได้มีความหวังอยู่คนเดียว หลายคนก็มีความหวังไปกับเราด้วย แล้วก็พร้อมสู้ไปกับเราด้วย ไว้ถ้าเกิดว่าหมด หมดวันสิ้นสุดวันแล้วก็จะมาอ่านให้ฟังนะว่าบันทึกไว้ว่าอะไรบ้าง ก็ใช่ ก็รู้สึกว่าเราอยู่ตรงนี้เราก็พยายามมาตั้งแต่แรก แล้วก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างมันก็มาจากความพยายามที่เราทำมา รู้สึกว่าก็เราจะพยายามต่อไปจนกว่าจะเป็นวันนั้นของเราที่พยายามมาถึงเราก็จะเห็นถึงความสำคัญที่เราได้พยายามตรงนั้นมากๆ สิ่งที่เราได้มาจากความพยายามหรือว่าพวกเราพยายามด้วยกันมันมีค่ามากๆจริงๆใช่ ที่จริงฟุกุโอกะก็เป็นอีกแค่หนึ่งโอกาส ข้างหน้าอาจจะมีโอกาสใหม่ๆอีกก็ได้ อาจจะมีหลายแนว หลายแนว หลายโอกาสที่อาจจะไม่ใช่ไปฟุกุโอกะไม่ได้ไปทำงานกับรุ่นพี่ แต่อาจจะเป็นงานอื่นๆที่เราอาจจะรอเราอยู่ในอนาคต งานที่เป็นของเราจริงๆ งานที่เหมาะกับเราจริงๆ งานนั้นเราก็จะ ตรงนั้นอาจจะเป็นที่ของเรา ดีใจมากกว่าอีกที่เห็นทุกคนเต็มที่กับตรงนี้ ตอนแรกก็ที่เราตัดสินใจสู้ก็ไม่รู้ว่าทางข้างหน้าจะเป็นยังไงใช่ไหม แต่ว่าพอได้เห็นผลลัพธ์ของมันจริงๆแล้วก็รู้สึกไม่เสียดาย แล้วก็ไม่เสียใจ แล้วก็ไม่ผิดหวังที่เราได้ทำมันจริงๆ ถึงแม้หลายๆอย่างบางทีมันอาจจะท้อบ้าง แต่ว่าก็จะลุกขึ้นมาแน่นอนค่ะ เพราะว่าทางตรงนี้ยังไงเราก็แบบยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่ให้เราลองอีกยาวไกลเลยใช่ไหม เฮ้ย <laughs> ไม่จริง พยายามมาทั้งชีวิตไม่ได้อะไรเลย มันไม่จริงนะ แค่เราพยายามที่จะทำสิ่งหนึ่ง มันอาจจะยังไม่ perfect มากๆ แต่เชื่อว่าทำเต็มที่แล้วใช่ไหม <laughs> สู้ๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ว่าจะอะไรก็ใช้ความพยายามได้ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นเช้า แล้วก็ตั้งไว้แล้วเราก็พยายามที่จะทำได้ พอทำได้ปุ๊บ มันก็เป็นเรื่องเล็กๆที่เรารู้สึกมีความสุขขึ้นมาได้ ที่เราทำมันสำเร็จแล้วตื่นเช้าวันนี้ จริงไม่เป็นอะไรเลย เมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่ <laughs> แต่อาจจะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวน แบบขึ้นลงง่ายเฉยๆ เฮ้ยขอกอดละกันนะ ขอบคุณนะ หลายอย่างเลย ที่จริง ที่จริงเหนื่อย เหนื่อย ทุกคนเหนื่อยกว่าหนูเยอะเลย ที่ร้องไห้ก็เพราะว่าพูดถึงตอนที่ทุกคนทำทุกอย่างให้ใช่ไหม รู้สึกผิดตรงนั้นเฉยๆ แบบว่า ไม่ได้รู้สึกผิดที่เรามีความฝันนะ เพราะว่ายังไงความฝันเราก็ต้องแบบเดินตามหามันอยู่แล้ว แต่ว่ารู้สึกผิดที่ความฝันนั้นทุกคนต้องมาอยู่ด้วยกัน แล้วทุกคนก็เหนื่อย แต่หนูรู้ว่าทุกคนจะตอบหนูว่าทุกคนไม่เหนื่อยเลย ทุกคนดีใจที่ได้ทำเพื่อหนู ใช่ไหมล่ะ <laughs> แต่ว่าให้หนูได้รู้สึกกับมันสักนิดนึงก็ยังดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือห้ามเกินกำลังของตัวเองนะคะ พูดเสมอ ย้ำเสมอ เข้าใจไหม <laughs> ห้ามเด็ดขาดนะ ร้องไห้ด้วยกันได้ แต่อย่าทำอะไรที่เกินสิ่งที่ตัวเองทำได้นะคะ เหมือนเล่นกีฬาเมื่อวานแหละ เรารู้ว่าเราทำอันไหนไม่ไหว เราก็จะให้คนอื่นทำแทนเรา